คลิปนี้ดูได้ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้เฒ่าใหญ่แก่ชราเด็กไปเรียกพ่อแม่มาดูด้วยก็ดี รู้เรื่องเสียงอบอบอบ
กด sub ให้กูด้วย
เครื่อง ตอกกระดุมนะครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านซื้อไปแล้วไม่กล้าใช้หรือกลัวนะครับ เอาเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีและก็เทคนิคในการใช้นะครับ ในการวางมือนะครับ ว่าเรา จะทำยังไงและก็วิธีการปรับหัวเครื่องตอกนะครับ เอาในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนผม สอนซ่อมและก็ดูจังหวะของเครื่องตอกแล้วนะครับ ไปดูคลิปนี้เลยครับ วิธีใช้เครื่องตอกนะครับ ท่านผู้ชมหลายคนซื้อมาแล้วไม่กล้าใช้นะครับ คลิปก่อนนะผมลงไปนะครับ วิธีซ่อมแล้วก็วิธีจังหวะไม่ลงตัวนะครับ มาดูวิธีใช้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องออโต้นะครับ แต่เวลาใช้กันแล้วคือออโต้นะเขาเขาไม่ค่อยใช้กันเวลาใช้มันต้องมาเอามือมากดตัวนี้ด้วยนะ พอใช้เก่งแล้ว ระบบออโต้นี่จะไม่ค่อยใช้กันนะครับ ก่อนที่เราจะใช้เราก็เอามือออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์ ครับ เวลาใส่กระดุมนะครับ ให้ใส่ตัวบนก่อนนะครับ ใส่ตัวบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขาโยนลงไปอย่างนี้นะครับ ปั๊บ ดูนะครับ นี่ ขาตรงข้างล่างนะครับ ตรงข้างล่างนี้จะเป็นขาเหยียบประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เหยียบ เหยียบแล้วก็ยกนะครับ นี่ครับ เหยียบแล้วก็ยกขึ้นนะครับ เป็นเหมือนประมาณจักรแพ็กกิ้งนะครับ เหยียบแล้วก็ยกนะครับ เนี่ย โอ้นะเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้ข้างบนก่อนนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะครับ นี่ เวลาเราตั้งหัวนะครับ นี่ชุดตั้งหัวนะครับ เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนนี่ครับ ตั้งหัว เวลาเราตอกดูเราก็ให้มันประมาณนะครับ ดูประมาณ ขนาดนี้นะครับ สนิทแนบแน่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันยังห่างเราก็ปรับนะครับ ชุดนี้เป็นชุดปรับนะครับ ถ้าคลายน็อตออกนะครับ ถ้ามันตอกไม่แน่นแล้วก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ ออกนิดหนึ่งเป็นเป็นน็อตล็อก แล้วก็หมุนหัวออกมานะครับ หมุนหัวลงไปยืดลงไปข้างล่างนะครับ ขาตัวนี้มันแล้วแต่เราซื้อนะครับ บางที มันก็มีตัวสั้นตัวยาวนะครับ การใช้นะครับ วิธีใช้เดี๋ยวจะตอกให้ดูนะครับ นี่ เหยียบ แล้วก็เอา กระดุมมาใส่นะครับ กระดุมมาใส่อย่างนี้ พอใส่แล้วเราก็ใส่ขานะครับ ปั๊บ แล้วก็ เอาผ้าเข้าไปตอกนะครับนี่ผ้าเข้าไปตอก ถ้าถ้ามันขายาวๆอย่างนี้นะครับ ขามันยาวบางคนนะเอาลูดเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวนี้อ่าขาข้างล่างมันล้มนะครับ เรายกตรงๆเข้าไปแล้วก็วางลงนะครับ นะครับ นี่นะครับ วิธีการตอกแบบง่ายๆพอพอเรา ตั้งหัวนะครับ เราดึงดูก่อนนะครับ ถ้ามันแน่นนะแสดงว่าใช้ได้นะครับ เราดึงดึงดูนะครับ ไม่หลุดก็ใช้ได้ แต่ที่สำคัญนะเวลาเราตั้งหัวเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือให้มันชิดกันประมาณมีช่องว่างประมาณนิดหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ต้อง แบบว่า ถ้ามันบี้เข้าไปมากอะเวลาไปตอกผ้าหนานะขาขามันจะอ้วนนะครับ ขาขากระดุมนี่มันจะอ้วนมันจะ บางทีมันอาจจะไม่อยู่นะครับ ถ้าบี้มากแล้วก็หมุนคลายออกแล้วก็หมุนหัวตัวนี้ขึ้นไปนะครับ ยืดหัวขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้ามันตอกไม่แน่นเราคลายออกแล้วก็ปรับหัวลงล่างนะครับ ให้ยืดหัวลงไปข้างล่างนะครับ วิธีง่าย ๆนะครับ อ่า น่าจะ ทำกันได้นะครับ แบบไม่ยุ่งยากนะครับ ผมคือผมทำให้ดูก็ นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับอ่า เวลา ไปซื้ออ่าเครื่องตอกมาเป็นเป็นบางตัวนะครับ ผมอันนี้ผมทำให้บางตัว เกลียวนะครับ เกลียวตัวนี้มันเล็กแต่มันเอามาเข้าตรงนี้ไม่ได้ นี่ครับสูตรลับคือเอาอ่า เทปพันท่ออ่าประปาก็ได้ หรือจะเป็นอ่า เทปกาวก็ได้นะครับ สีดำ เราพันพันพันให้มันพอดีใกล้เคียงกับรูแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่นะครับนี่ ส่วนมากก็จะทำกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนช่วยมันเข้าไปสักหน่อยนะ หรือเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะวิธีบางคนใช้ถุงพลาสติกก็ได้นะครับ นี่นะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ ก่อนเปิดเครื่องทุกครั้งให้เอามือออกมาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอามือเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นระบบออโต้ที่ สมัยก่อนนะก็เป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ทุกวันนี้มันก็มีรุ่นใหม่ออกมาอีกแบบ มีตัวเลขมีตัวอะไรนะครับ หลายหลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่า สมัยก่อนถ้ามีแบบรุ่นนี้ก็บางคนซื้อมานะครับ ไม่กล้าใช้นะครับ เห็นเสียง ตอกนะกลัวกันนะครับนี่นะ ปัก นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาซ่อมเองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นซื้อมาก็ ประมาณ พันห้านะครับ ก็มาซ่อมมาดัดแปลงขึ้นมาหลายอย่างนะครับ ก็เพราะว่า ตัวขาตรงนี้มันก็ไม่ดีนะครับ ขาตรงนี้เราก็มาเชื่อมมาใหม่นะครับ นะตรงตรงขาข้างในนะครับ ตรงนี้มันก็ชอบหลุดเราก็เชื่อมมาใหม่ แต่ตอนนี้ก็ตอกดีแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เครื่องตอกมัน ถ้าเราเข้าใจการใช้มันจะปลอดภัยกับเรานะครับ ถ้าเรายังไม่เข้าใจนะครับ บางทีนะครับ ความเตือนนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องอยู่ เวลาเราจะ แบบว่า เอื้อมมือไปหยิบอะไรนะครับ พยายามอย่าเอามือเข้ามาในรัศมีตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องเปิดอยู่นะครับ เอามือไปจับตรงอื่นตรงแบบนี้นะครับ ตรงข้างอื่นได้สบายนะครับ เพราะว่าถ้าเรา เอามือเข้าไปอยู่ในรัศมีบางทีเท้าของเรามันอาจจะไปเผลอไปเหยียบตรงนี้ มันอาจจะลั่นนะครับ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันไป โดนเข้าไปวันนั้นไปที่โรงพยาบาลเสียไปตั้งสี่หมื่นนะครับ เพราะว่าเราสำคัญอย่างเดียวคือ เวลา ท่านผู้ชมตอกต้องใส่หัวเข้าไปก่อนนะครับ นี่ หัวตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ พอหัวมันเป็นแม่เหล็กมันจะยึดไว้แล้วเราก็ใส่ขาลงไปทีหลังนะครับ ถ้าเราใส่ขา ลงไปทีหลัง ความปลอดภัยมันจะทำให้เรามีความปลอดภัยเยอะเพราะว่ารัศมีมือของเรามันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหม คือมือนิ้วมือของเราไม่เข้าไปหามันแล้วนะครับ เราเอาแต่ผ้าเข้าไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับคลิปสั้นๆนะครับเจ็ดนาที โอเคนะครับ พี่น้องน่าจะไปใช้กันได้ด้วยความปลอดภัยนะครับ ถ้ามีปัญหาก็ถามเข้ามานะครับ ในเพจได้นะครับ ส่งรูปมาในเพจ โอเค
คลิปนี้ดูได้ทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้เฒ่าใหญ่แก่ชราเด็กไปเรียกพ่อแม่มาดูด้วยก็ดีรู้เรื่องเสียงกบอบอบ
กดซับให้กูด้วย